สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมีภารกิจเดินทางไปที่ธนาคารกสิกรไทย สาขาพหลโยธินแล้วกันเป็นสำนักงานใหญ่เดิมของเขานะครับ วันนี้เราจะไปเจรจาหนี้นะครับ ให้กับลูกค้ารายใหญ่ของเรานะฮะรายใหญ่มากเลยต้องบอกอย่างนี้ว่ารายใหญ่มากนะครับ ยอดขายเป็นพันๆล้านเลยนะ ทุกครั้งที่เป็นเคสรายใหญ่ขนาดนี้ผมก็ดีใจที่ลูกค้าไว้วางใจตัวนี้โอนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าลูกค้าราย SME 10 ล้านหลักร้อยล้าน มีบุญคุณอุปการะคุณนะฮะให้เราได้ยินเรียกว่าให้เราได้รับใช้นะครับในการเป็นตัวแทนในการแก้หนี้ให้นะสำหรับวันนี้เป็น กสิกรไทยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราไปเจรจาเขานะครับ เมื่อสักเดือนที่แล้วผมก็ไปเจรจากับกสิกรไทยที่นี่แหละนะแต่ว่าเป็นลูกค้าอีกรายหนึ่งอันนั้นก็รายใหญ่เหมือนกันนะฮะเป็นหลายร้อยล้านเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ลูกค้ารายใหญ่ๆหนักๆเข้ามาเยอะนะครับ วันนี้เราจะไปครั้งแรกนะครับ เขาต้องการคำตอบจากเรา แต่เสียใจเราคงไม่ให้ <laughs> เราไม่ให้คำตอบไปทั้งสิ้นนะฮะเราเข้าไปดูก่อนนะครับ ต้องบอกว่าการเจรจานี่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนรนตามเจ้าหนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ เดินช้าๆนะครับ เดินไปสบายๆ หายใจลึกๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบกระวนกระวายตามเจ้าหนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเดินทางไปรับ ทีมงานที่ออฟฟิศก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ กสิกรไทยสำนักงานใหญ่สำนักงานพหลโยธินนะครับ ครับถึงแล้วฮะ กสิกรไทยสำนักพหลโยธินมาถึงก่อนเวลา 15 นาที นี่คือการแต่งตัวมาเจรจาหนี้ของผมนะ เราไม่ต้องใส่สูทผูกไทนะครับ เราต้องทำตัวเป็นบ้านๆนะฮะถึงแม้จะเป็นเคสใหญ่ก็ตาม เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าแหมพูดไปจะดีไหมเราอย่าไปบอกเขาว่าเรารู้เยอะนะฮะเราเป็นที่ปรึกษาการเงินเราเป็นอะไรไม่จำเป็นนะครับเรามาหลอกถามเขาดีกว่านะ อย่าให้เขามาหลอกถามเราเราต้องหลอกถามเขา นี่เดี๋ยว ไป เจอลูกค้าที่อเมซอนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวขับรถกลับออฟฟิศแล้วจะสรุปให้ฟังอีกทีนะฮะว่า เคสนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะแล้วก็เจรจาแล้วเป็นยังไงจะจบยังไงนะครับ เอาแค่เบื้องต้นนะผมคงไม่เอารายละเอียดลูกค้าผมมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ <laughs> แกลูกค้าผมด่าผมแน่อ่ะโอเคไปอเมซอนก่อน
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่วงท้ายคลิปผมจะสรุปให้ฟังแบบนี้นะครับที่เห็นไปตอนต้นคลิปเนี่ยก็คือผมเนี่ยรับเคสเนี้ยมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาสิงหานะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วเราก็ไปคุยกับแบงค์นะครับครั้งแรกนะครับประมาณเดือนกันยาครั้งแรกที่เราไปประชุมกับธนาคารนะครับประมาณเดือนกันยา แล้วก็หน้าที่ตอนถ่ายคลิปวันนี้นะครับเป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับประมาณเดือนธันวาคมประมาณ3เดือน หลังจากที่คุยกันครั้งแรกนะครับก็คือหลังจากที่เรารับเคสมาแล้วเนี่ยภารกิจหลักๆของเราก็คือทำแผนปรับโครงสร้างหนี้นะครับแล้วก็เสนอแผนในการนำเสนอแผนเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้นะครับส่วนนี้ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครอยากฟังแบบเจาะลึกจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปพิเศษนะไปสมัครสมาชิกพิเศษได้นะครับอยากรู้ว่าวิธีการสมัครสมาชิกพิเศษดูรายละเอียดใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เอาเป็นว่าคือเราหลายคนบอกว่าทำไมเคี่ยวจังทำไมต้องทำเป็นคลิปพิเศษเพราะว่า1ไม่อยากให้เป็น Public 2เนี่ยต้องบอกว่าในการทำสมาชิกพิเศษเนี่ยเป็นคลิปเนี่ย ผมเองก็จะไม่เจาะลึกในส่วนของธุรกิจลูกค้าคือชื่อบริษัทอะไรนะครับแต่เป็นหนี้ธนาคารอะไรเนี่ยบอกนะครับแต่ว่าในหลักการว่ามูลหนี้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ยคงไม่บอกนะครับเพราะว่าเป็นความลับลูกค้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะให้เข้าใจว่าวิธีการเทคนิคนโยบายเป็นยังไงนะครับแต่คงไม่เจาะลึกธุรกิจลูกค้าทำอะไรขายยอดขายยังไงยี่ห้ออะไรจะไม่พูดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวลูกค้าผมด้วยนะเพียงแต่ว่าเพื่อนๆที่ฟังสมาชิกพิเศษจะรู้ว่าโอเคกรณีแบบนี้จะแก้ยังไงอ่ะกลับมาที่เคสนี้นะครับหลังจากที่เราไปคุยกับธนาคารครั้งแรกสำนักงานใหญ่ประมาณเดือนกันยา หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารกันมาโดยตลอดแล้วก็มีการส่งเอกสารไปกลับไปกลับกันอย่างเงี้ยนะโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาจนสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อวันศุกร์ในวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้คือวันอาทิตย์ นะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสไปพบกับธนาคารอีกครั้งหนึ่ง นะครับครั้งนี้เราก็ไปเจอกันที่ ออฟฟิศของลูกค้าธนาคารมา3คนนะเราก็พูดคุยสอบถาม รอจังหวะและโอกาสที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่าในการแก้หนี้ในครั้งนี้ผมจะบอกลูกค้าว่าในการแก้หนี้ครั้งนี้ ภารกิจของผมคือต้องพาลูกค้าไปถึงเป้านี้ให้ได้ นะครับ ให้เราเฝ้ารอนะครับให้เราเฝ้ารอการแก้หนี้บางครั้งเนี่ย เราจะไม่พยายามเสนออะไรก่อนนะครับการเจรจาหนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่พยายามเสนออะไรก่อน แต่เราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเขาต้องการอะไรนะเขามีนโยบาย ที่ดีที่สุดอย่างไรนะ เคสนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปคุยกันจนสุดท้ายเนี่ย ธนาคารก็เริ่มเปิดเผยในสิ่งที่ เราคิดว่าเราต้องการแล้วนะครับแล้วก็ตอบรับ ทันทีแต่แบบมีเชิงใช้คำนี้แล้วกันตอบรับทันทีแบบมีเชิงนะเอาเป็นว่านี่คือภารกิจทั้งหมดนะฮะที่ผมทำให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้ารายนี้ต้องบอกว่าลูกค้าเก่ง ลูกค้าเป็นผู้บริหารคนหนุ่มไฟแรงเก่งเป็นรุ่นน้องเรียกผมพี่อยู่เลยแต่ผมบอกเลยว่าเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งเขา เรียกว่าเก่งทั้งบริหารเก่งทั้งการต่อรองเก่งทุกอย่างรอบตัวเขาเรียกว่าปฏิภาณไหวพริบเฉียบใช้คำนี้แล้วกันไม่งั้นเขาบริหารธุรกิจระดับนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในช่วงหลังเนี่ยนะครับจะให้ข้อคิดเห็นแล้วก็กำลังใจเพื่อนๆที่เป็นหนี้นะ ต้องบอกแบบนี้หลายคนที่เป็นหนี้แล้วก็เป็นหนี้กันระดับเยอะๆนะแล้วก็รู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเองหมดพลังในตัวเองผมเฮ้ยคุณ ต้องมั่นใจสินะที่ผ่านมาคุณกู้กันได้ระดับเป็นร้อยๆล้านเนี่ยแปลว่าคุณเก่งนะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่เก่งคุณจะกู้แบบนี้ไม่ได้เอาว่าผมยังกู้ไม่ได้เลย <laughs> ผมไม่กู้เลยผมยังกู้ไม่ได้เพราะผมไม่ได้ทำธุรกิจนะแต่ผมว่าถ้าผมทำธุรกิจผมจะกู้ได้แบบนี้หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลยเพราะว่าบริษัทผมอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรเหมือนลูกค้าทั้งหลายนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะบอกลูกค้าเสมอว่าให้จำ inner ณวันที่เรา เฟื่องฟูรุ่งเรืองแล้วเรากู้เงินแบงก์อะไรก็ผ่าน ให้จำ inner ตอนนั้นเอาไว้นะครับแล้วดึงมันกลับมาใช้ให้ได้นะดึงมันกลับมาใช้สร้างพลังให้กับตัวเองนะครับเพื่อที่จะไปต่อสู้นะครับเราไปกู้เขามาแล้วเราจ่ายเขาไม่ได้วันนี้เราต้องกลับไปแก้หนี้ของเราที่เราเคยไปกู้เขาไว้ ให้กลับมาผ่อนเหมือนเดิมตามสภาพการปัจจุบันให้ได้ ใช้คำนี้แล้วกันดึง inner ความเชื่อมั่นนั้นกลับมาให้ได้ นะเป็นกำลังใจให้นะก็คลิปนี้เป็นไปตามนี้แหละนะครับแค่บอกว่าจากวันนั้นที่ถ่ายคลิปจนถึงวันนี้ผ่านไป 3-4 เดือน ใช้เวลานะฮะการปรับโครงสร้างหนี้ต้องใช้เวลานะอย่ารีบนะครับอย่าเร่งอย่ารีบค่อยๆไปเรื่อยๆ นะก็โอเคตามนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากกันไว้ตามนี้นะครับโอเคสำหรับนี้ผมไปแล้วนะครับแล้วก็ก่อนไปใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME นะครับผมยินดีรับใช้นะฮะถ้าทุกท่านคิดว่าจะใช้บริการบริษัทเรานะครับในการแก้หนี้ให้นะครับก็ตามนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วผมเบลอทำงานเยอะ <laughs> สวัสดีครับ